สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลที่ได้ติดตามและได้รับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลเจลีก เอฟ ซี โตเกียวแพ้เกียวโตแซงก้า ศูนย์ประตูต่อ สี่ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของเจลีก อันดับหนึ่งเกียวโตแซงก้า ยี่สิบเจ็ด นัด ห้าสิบเอ็ด แต้ม สอง คาชิมะแอตเลอร์ ยี่สิบเจ็ด นัด ห้าสิบเอ็ด แต้ม สาม มิชิระเชเวีย ยี่สิบแปด นัด ห้าสิบ แต้ม สี่ คาชิวะเรโซ ยี่สิบเจ็ด นัด ห้าสิบ แต้ม ห้า วิเซลโคเบ ยี่สิบแปด นัด ห้าสิบ แต้ม ส่วน สาม อันดับสุดท้ายของตารางนะครับ ก็มีอันดับที่ สิบแปด โชนันเบเบเล่ ยี่สิบเจ็ด นัด ยี่สิบห้า แต้ม สิบเก้า โยโกฮาม่า เอฟ ซี ยี่สิบเจ็ด นัด ยี่สิบสอง แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ นิงาตะ ยี่สิบเจ็ด นัด ยี่สิบ แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอล BYD SEALION หก พลังการ เอฟ ซี เสมอทูแบงคอกยูไนเต็ด สาม ประตูต่อ สาม สุโขทัย เอฟ ซี ชนะการท่าเรือ เอฟ ซี หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ห้า ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีก อันดับหนึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สอง นัด หก แต้ม สอง แบงคอกยูไนเต็ด สอง นัด สี่ แต้ม สาม บีจีปทุมยูไนเต็ด สอง นัด สี่ แต้ม สี่ เชียงรายยูไนเต็ด สอง นัด สี่ แต้ม ส่วน สาม อันดับสุดท้ายของตารางนะครับ ก็มีอันดับที่ สิบสี่ อุทัยธานีครับ สอง นัด หนึ่ง แต้ม สิบห้า ลำพูนวอริเออร์ สอง นัดไม่มีแต้ม และอันดับที่ สิบหก ระยอง สอง นัดไม่มีแต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอล BYD ซี ไฟว์ จันทบุรี เอฟ ซี เสมออีสานพัทยานะครับ สอง ประตูต่อ สอง นครศรียูไนเต็ดชนะโปลิศเทโร เอฟ ซี หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ บางกอก เอฟ ซี แพ้ราศีใสยูไนเต็ดครับ ศูนย์ ประตูต่อ สอง สงขลา เอฟ ซี เสมอปัตตานี หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และศรีสะเกษยูไนเต็ดชนะนครปฐมยูไนเต็ด สอง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ เอเวอร์ตันชนะไบรตัน สอง ประตูต่อ ศูนย์ คริสตัลพาเลซเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และฟูแล่มเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ไมนซ์ศูนย์ห้าแพ้โคโลน ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง และโบรุสเซียเมเชนกัตบักเสมอฮัมบูร์ก ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนนในส่วนบุนเดสลีกาเยอรมัน อันดับหนึ่งบาเยิร์นมิวนิกครับ หนึ่ง นัด สาม แต้ม สอง ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่ง นัด สาม แต้ม สาม เอาบวก หนึ่ง นัด สาม แต้ม สี่ โวลฟบวก หนึ่ง นัด สาม แต้ม ส่วน สาม อันดับสุดท้ายของตารางนะครับ ก็มีอันดับที่ สิบหก ไฮเดนไฮม์ หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม สิบเจ็ด แวเดอร์เบเมน หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม และอันดับที่ สิบแปด อาร์เบไลซิก หนึ่ง นัดไม่มีแต้ม ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี กายาลีเสมอฟิออเรนติน่าหนึ่งประตูต่อหนึ่ง โคโมชนะลาซิโอสองประตูต่อศูนย์ อตาลันตาเสมอปีซ่าหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และยูเวนตุสชนะปาม่าสองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ลอริยองชนะแลนสี่ประตูต่อศูนย์ เลออาแพ้ลองหนึ่งประตูต่อสอง ตูลูสชนะแบสสองประตูต่อศูนย์ สตาร์บุกชนะน้องหนึ่งประตูต่อศูนย์ และลิวชนะโมนาโกหนึ่งประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนในส่วนลีกเอิงฝรั่งเศส อันดับหนึ่งลียงสองนัดหกแต้ม สองตูลูสสองนัดหกแต้ม สาม พีเอส เอ่อขอประทานไปครับ ปารีสยังแชงแมงครับสองนัดหกแต้ม สี่สตาร์บุกสองนัดหกแต้ม ส่วนสามอันดับสุดท้ายของตารางนะครับ ก็มีอันดับสิบหกเลออาฟครับสองนัดไม่มีแต้ม สิบเจ็ดปารีส เอฟ ซี สองนัดไม่มีแต้ม และอันดับที่สิบแปดเม็ดครับสองนัดไม่มีแต้ม ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน โอซาซูน่าชนะบาเลนเซียหนึ่งประตูต่อศูนย์ บีเรอัลชนะคิโรนาห้าประตูต่อศูนย์ เรอัลโซซิดัดเสมอเอสบันยอนสองประตูต่อสอง และเรอัลโอเบียโดแพ้เรอัลมาดริดศูนย์ประตูต่อสาม ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ เฮเลวีนแพ้ทเวนเต้หนึ่งประตูต่อสอง คู่ระหว่าง เอ แซด อักมากับ พี อี ซี สโวคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ เอ็น เอ ซี ไนมาเกนชนะ เอ็น เอ ซี เบด้าสามประตูต่อศูนย์ อูทักชนะเอ็กเชอร์สี่ประตูต่อหนึ่ง และอาแจกอัมสเตอร์ดัมชนะเฮเลเคิลสองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกาสองเยอรมัน กอยเทอร์เฟิร์สแพ้โฮเทนคิวศูนย์ประตูต่อสอง ดามสตัดเสมอแฮร์ธ่าเบอร์ลินศูนย์ประตูต่อศูนย์ และอาร์มาเนียบิเลเฟลแพ้ดินาโมเดรสเดนหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ เซนต์เมเรนเสมอกลาสโกเรนเจอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี เวเนเซียชนะบาลี่สองประตูต่อหนึ่ง สเปเซียแพ้คาราเซ่ศูนย์ประตูต่อสอง คาตาซาโลเสมอชูเตโรสหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และโฟซิโนเน่ชนะอาเวเลโนสองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน เดมันติโมลาโคโรญญาเสมอปูกอสศูนย์ประตูต่อศูนย์ เลโอเนซ่าแพ้อามาเรียศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และมาลากาชนะเรียนโซซิดัดบีครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกาของโปรตุเกส ฟามาริกัวเสมอกิวินเซนต์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ คู่ระหว่างเอสโตริสกับสตาคาร่าคู่นี้เลื่อนการแข่งขัน ปอร์โตชนะคาซาเปียสี่ประตูต่อศูนย์ และสปอร์ติ้งบาก้าเสมอ เอ วี เอส สองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลอิตาเลียนของนอร์เวย์โมนชนะทอมโซ่สองประตูต่อศูนย์คู่ระหว่างบานกับเฟรดิกสตัดเลื่อนการแข่งขันบินเสมอสตอมกอสเซตสองประตูต่อสองอัลเกซุนแพ้วาเลรินกาสองประตูต่อสาม เค เอฟ ยู เอ็ม เสมอฮามคามสองประตูต่อสองและคู่ระหว่างโรเซนบอกกับซานเดยอสคู่นี้เลื่อนการแข่งขัน ผลฟุตบอลออสเวนคานสวีเดนยอการ์เดนชนะบอมมาบอสกาน่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ซีริอูชนะฮัมมาบี้สามประตูต่อหนึ่งวานาโมแพ้ฮังเคนหนึ่งประตูต่อห้าเอฟบอกแพ้ดัมสตัดหนึ่งประตูต่อสองและเดกอฟอร์ดแพ้ เอ ไอ เค โซนาศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์กเฟรดิเชียชนะเรนดอสหนึ่งประตูต่อศูนย์มิทลันชนะซิงเคบอกสี่ประตูต่อสองซอนเดอร์ยีเคชนะบอนบี้สองประตูต่อศูนย์และอาฮุนชนะเวลเล่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลไวท์เคาลีกาฟินแลนด์ เอส เจ เค ชนะมารีฮามแปดประตูต่อสอง มาปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกตุรกี คู่ระหว่างซัมซุนสปอร์กับคาซิมปาซ่าคู่นี้เลื่อนการแข่งขันคู่ริเชสปอร์กับอิตันบูเบรซิเฮียเลื่อนการแข่งขัน คู่คอนยาสปอร์พบเบซิตัสเลื่อนการแข่งขันแท็บซอนสปอร์ชนะอาตันยาสปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และเคเซริสปอร์แพ้กาตาสลายศูนย์ประตูต่อสี่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยทุกๆท่านด้วยนะครับจบคลิปนี้แล้วนะครับขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ